มาเจอน้องที่น่ารักอีกแล้ว <laughs> พากันเข้าป่าอีกแล้วค่ะ นี่ นี่จ้า
สวย
สวยๆเลย ไป ไปดูกันต่อนะจ๊ะวันนี้เราก็มาเข้าป่ากัน ป่าที่ว่าไกลหน่อยนะคะ ที่เอื้อยกลับมาจาก เอนอร์เวย์แล้วก็มาแวะจะเจอน้องสอง น้องเขาที่นี่จ้ะ ที่เขาให้หาด้วย ไปดูกันจ้า ไปสิได้เห็ดเท่าไหร่เนาะไม่เอาเห็ดแดงนะคะ
นะคะน้อง วันนี้พอแล้ว <laughs> เยอะแล้ว
อันนี้พอแล้วใช่ไหม
อันนี้ด้วย
นี่
อันนั้นไม่ต้องเอาเนาะ
อันนี้เราชอบจ้ะ อ่ะอันให้น้องเขา
เห็ดอะไรเนี่ย มกเห็ดอะไรตรงนี้
สวยสวยเลย นี่จ้ะ
ลูก
ลูกมันใช่ไหม
ไม่เท่าไหร่
เห็ดแดงอีกแล้วค่ะ
โอ้เลย
เดี๋ยวพี่เก็บเองก็ได้นะ
อ๋อ
นี่จ้ะ เห็ดแดงเห็ดแดงอร่อยอร่อยน้องก็ไม่เอาเห็ดแดงฝนตกแล้วก็ไม่ยันนะคะ <laughs> เราดูดิสายฝนตกลงมา บ่ยันบ่ยันเด้อนี่ มีแต่เราแหละ <laughs> เจอดีจังเลยเจอคนแบบสู้ๆแบบนี้ <laughs> ตกก็บ่ยัน จ้ะไปดูกันต่อว่าจะได้เห็ดอะไรบ้างนะคะ เห็ด ผึ้งเลือดเต็มเลยจ้ะ เห็นบ่นี่ ฝนมันตกไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะจ๊ะ ต้องเอามันออกก่อน ไม่งั้นมันจะเปื้อนนะ เห็ดแดงเต็มเลยจ้า นี่ได้ไหม นี่ดอกนะ น้องเขาไป เก็บเขาไม่เอาอันนี้เขาเลยไปดูเห็ด ผึ้งนะจ๊ะ มีคนเขาอยากได้อยู่นะจ๊ะเห็ดนี่ มีคนอยากได้อยู่ อันนี้แก่แล้ว พอเอาแล้วเนี่ย แก่แล้ว ตกขา นี่ เล็กๆกรุบกรับกรุบกรับดีอย่างเงี้ย จ้ะ มันแก่แล้วไม่เอานะคะเห็ดแดงมันเยอะมากจ้ะตรงเนี้ยดูดิ เยอะจริงๆเห็ดแดงจ้านี่ โดเดอยู่ดอกเดียว นี่จ้ะ กลัวน้องหนีอีกแหละ <laughs> รีบอีกแล้วนี่ จ้า สวยๆเลย นะรอยเขาให้พี่มาถ่าย
รูๆมัน
<laughs> เดี๋ยวเขาก็ปิดนะคะนี่โอ้ สวยๆเลย
ไหนก็ไม่พ้นแล้วเนี่ย
ไม่พ้นเลยนี่นี่ ซ่อนขนาดไหนก็ไม่พ้นนะคะ
เซียนหาเห็ดนะเนี่ย
นั่น นี่จ้ะ
อืมสวยๆงั้นเลยงัดมัน
ได้ยินเสียงบอ หนูตัดเด้อเก็บให้ อันนี้เอาไว้ไหมหรือจะเอาเนี่ย โอเคเอาแสง
ติดหลัง
นั่นนะสิ เมื่อกี้มือไปปิดแน่เลย
เนาะ
มือปิดลำโพง
จ้ะ
อยู่กันเป็นครอบครัว ให้น้องแจ๋วเก็บนะคะ สวยเลย
ดิน
ช่วยเก็บ อยู่กับไอ้น้องนั่นอย่างนี้แหละ ไม่ทันใจ
มันยังเบาอยู่นะ
เนาะ
มันไม่แน่น
พี่ว่ามันพี่ว่ามันไอ้นี่ อะไรนะ นู่นอะดอกใหญ่ ข้างบนนี่จ้ะ เดี๋ยวพี่ไปเก็บเห็ดแดงกันเด้อ
จ้ะ
จ้ะ
เนี่ยก็มีนี่
เออเดี๋ยวพี่ไปเก็บนี่ นี่จ้า อวบเลยค่ะ อวบๆอันอร่อยนะเนี่ยอย่าดูถูกนะ ไหนอะ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เก็บให้อ่ะหนูหนูตัด เก็บให้เขาให้เขาตัดนี่ อันนี้มันไม่ต้องดึงเลยหลุดเลย นี่ โอ้สวย
พังพัง
ตอนแรกคิดว่ามันแก่ก็เลย ดึงออกมาโดยที่เอาแต่อันนี้เอาแต่ แต่หางนะคะเอ้ยหัวไม่เอานะคะ ตัดหัวออกหัวก็แก่อยู่แต่ว่า เอาแต่นี้แหละ นี่จ้ะ เห็ดแดงเยอะมากที่นี่ เดี๋ยวจะตัดขากันนะคะ ขออนุญาตตัดขากันแล้วจ้ะสวยๆเลย
เจออีกแล้ว
อ่าโอเค ลืมตัดอันนี้ ไม่แก่จ้ะ อึบ อะไรไม่รู้ขี้เหรอ
ที่สัตว์
ขี้สัตว์อะเนาะ
ที่ควร
จ้ะ โอ้เน่า นี่ก็เน่า อยู่กันครอบครัวแต่เน่า อันนี้ได้ไหม ไม่ได้แล้วค่ะ ลาขึ้นเต็มแล้ว กลัวพี่กลัว น้องเขาก็ยืนรอ หนูเดินหาเลยก็ได้นะเดี๋ยวพี่ตาม รอพี่หมดวันพอดี มันทำคลิปไง
ก็อยากได้ดอกที่สวยด้วย
เนาะอืมจ้ะขอบคุณจ้ะ กล้องยังเรียก อ้าวน่ารัก นี่เขาให้มาดูวันนี้ก่อนนะจ๊ะ สวยๆเลยนี่ เรียงแถวเลยอ่ะ
เหมือนทหารเลยใช่ไหม
ใช่ไหม ทหารยืนตรงเรียงแถว
อืม โอ้
อุ้ยหมดเลยหัวหักเลยหักไหม
ร่วง ไม่หัก
ไม่หัก
ดูลูกลูกทหารนั่นน่ะ
ลูกทหารนั่น ลูกน้อยของทหารจ้ะ
อันนี้ทหารผอมเกินไป
เนาะ ไม่ได้กินข้าวของใส่ นี่จ้ะ ตุปุตุปิโอ้โห ตุปุตุปิเลยให้น้องตัด ไม่รู้เขาจะเอาไหมเนี่ยเก็บไว้ให้เขาเนี่ย เอออันนี้ไม่ได้หรอก นี่จ้ะ นี่จ้ะ นี่จ้ะเก็บได้ก็ไปให้เขาหมดก่อนเนี่ยอันตรายเพียบเลยจ้ะ
แต่ตอนนี้รู้ที่
ดูเขา แม่นางสวยอันตราย น้องก็ให้เราเก็บมันจะได้ฟิน เอาลืมกดกล้อง เอ้ามันยังไงเนี่ย อันนี้ ได้ลูกนะ แม่แบบนี้จ้ะ เดี๋ยวตัดขา เก็บก่อนแล้วค่อยตัดขา เก็บก่อนแล้วค่อยตัดขานะคะ นี่ นี่จ้าโอ้โห โอ้โหดอกนี้ แน่นสวยปึ้ง ตรงนี้เยอะมากเห็ดแดง นี่ ไม่ได้เลยนั่น นี่ เห็ดแดงเห็ดแดง ได้หรือเปล่าเนาะกลุ่มนี้ โอ้โหไม่ได้เรื่องเลยจ้ะ เน่าหมดแล้ว อันนี้ได้ไหม นี่ก็ถ้าจะเน่าเนาะเน่า เน่าแล้วเน่าแล้ว โอ้ยมือไปโดนนี่อีกแล้วค่ะขอโทษที มือไปโดนกล้องเอ้ยลำโพงอีกแล้วจ้า นี่ มันเยอะนะจ๊ะแต่ว่า มันก็โดนทากกินไปเยอะเหมือนกันจ้ะ เดี๋ยว ตามน้องเขา โห เยอะแต่โดนทากกิน รีบเก็บน้องไปไหนแล้วไม่รู้ ปล่อยเขาไปก่อน เสลอให้เขาไปก่อนโอ้โหดู ดอกเขา สวยๆเลยจ้ะแต่ไม่ได้นะจ๊ะ เน่าจ้ะ ได้มาเนาะได้มาเนาะนี่ ได้ได้ได้ แข็งอยู่แข็งอยู่โอ้โห แข็งอยู่ดู นี่จ้ะ นี่ โอ้ยได้ปะเนาะ ไม่ได้จ้ะ เน่า อันนั้นเน่าแล้วจ้ะ เน่าเน่าเน่า เอาที่ที่ได้ไปโอ้โหนี่จ้ะยังสวยเลย เก็บให้น้องเขา เจอไว้เอ้ยโอ้ย นี่ ให้น้องเขาตัดนะ อือหือนี่ ติดกันมาเลยจ้าดู ช่วยๆเลยติดกันมาเลยนี่ นี่จ้ะ โอ้มันอะไรจะเห็นเนี่ย กล้อง <laughs> คิดว่ามันไม่แข็ง
เราเล่นไม่ได้หรอกวันนี้พอแค่นี้
นะ
มันเปียกเหลือเกิน
โอ้ยกล้องกันนะ
แข็งอยู่ใช่ไหม
เอออันนี้ไม่ได้แล้ว ลืมจับ อันนี้ล่ะ โอ้หากล้องกัน ไม่ได้แล้วนุ่มเอาป่ะ
อืม
สวยๆเลย นี่ อุ้ย อุ้ยมีลูกด้วย อันโอ้ย กระเด็นเลยอ่ะ มันแน่นอ่ะ อืมอุ้ย ได้ปะเนาะ ได้อยู่ แข็งอยู่จ้ะ ดูนาง นางสวยอันตรายนะจ๊ะนี่ ดูดอกนี่จะให้ดูดอกนี้ โอ้โห ตุมๆเลยจ้ะนี่ นี่จ้า วันนี้พลานะคะฝนตกมองไม่ค่อยเห็น นี่จ้ะ อวบๆเลยจ้านี่ เน่าเน่าเน่าแต่มันไม่ได้หรอก <laughs> ดูค่ะ เขาหมกอยู่เมื่อกี้ไปเปิดเห็นแต่หัว นี่ เบลเลอร์เลยค่ะถ้าดอกนี้ได้ค่ะนี่ค่ะนี่ สวยๆเลยนี่ แต่ก็ยังได้เขาไม่เยอะไม่รู้เขาจะเอาไหมมีแค่นั้นอ่ะ อ่ะ นี่จ้าเดี๋ยวนะพี่จบคลิปกันเอ้ยขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนเด้อจ้ะเพราะว่าเมื่อกี้นี่ลืม <laughs> มันสิยาวเกินแต่มาเจอเห็ดอีกดอกแล้วจ้าเดี๋ยวเดี๋ยวมาเจอกันคลิปใหม่นะจ้า